นี่ทำไมเสื้อเปียกคะนี่ เปียกหมดเลย คนนี้ก็เปียกหมดเลยนี่ คนนี้ก็เปียกหมดเลย ไปทำอะไรมาคะพี่ตังไปทำอะไรมาคะเอานาซันไปทำอะไรมาทำไมเปียกเอาพี่คีมไปทำอะไรมาทำไมตัวเปียก เล่นน้ำเหรอคะ เล่นที่ไหน ไปเล่นที่ไหนมาคะ นู่นหัวก็เปียก
โอ้โห
อืมพี่ตังเสื้อเปียกหมดเลย
โอ้โห
นาซันก็เปียกหมดเลย
ฟูไฟแม่ธิดาและ
สงสัยทำไมนะสงสัยอะไรนะคะ ลูกใครจะด่าใครคะ
แม่ธิดา แม่
แม่จะด่า คุณแม่จะด่าเหรอคะลูกทำไมถึงด่าคะลูก
ใช่ใช่ ถ้าไปเล่นน้ำอ่ะ
เล่นน้ำอืม
ไปเล่นน้ำตรงหนูไหนปี
อ๋อเห็นไหมพี่เทอร์โบยังไม่เห็นเปียกเลยใช่ไหมคะ
ใช่หนูยังไม่ได้เปียกเลย
ยายจีก็ไม่เปียก แล้วใครเปียกเนี่ยสามคนนี่แหละ
คนสองคนเลย
ค่ะทำไงทีนี้น่ะ คุณแม่จะไม่ด่าเหรอคะ
คุณแม่
ด่าไหมคะพี่ตัง ด่าไหมวันหลังจะทำอีกไหมคะลูก ไม่ทำนะคะ รีบล้างหน้าแล้วรีบเข้าห้องนะคะ
ให้ไปอาบน้ำ.